สวัสดีครับแฟนรายการช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ 13:35 น.ครับวันพฤหัสบดีที่ 30 เมษายน 2563 ครับสิ้นเดือนเมษายนวันนี้แล้วครับ อดทนกันอีกนิดนะครับศบคประกาศออกมาแล้วศบคประกาศออกมาแล้วครับอีก 3 วัน จะได้มีการผ่อนปรนใน 6 กลุ่มธุรกิจ ไปติดตามข่าวนี้นะครับจาก Twitter ของสำนักข่าวไทยอสมทครับ Twitter ของสำนักข่าวไทยอสมทนะครับ @tmmcot นะครับศบคก็แถลงผ่อนปรน 6 กลุ่มธุรกิจ 6 กลุ่มกิจกรรม กิจการเริ่มวันที่ 3 ครับ 1 นะครับ ตลาดสดตลาดนัดนะครับ 2 ร้านจำหน่ายอาหาร ร้านจำหน่ายอาหารทั่วไปนะครับ 3 กิจการค้าปลีกซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อนะครับ 4 กีฬาสันทนาการนะครับ 5 ร้านตัดผมเสริมสวยเฉพาะตัดสระไดร์ผมนะครับ 6 ร้านตัดขนสัตว์และรับเลี้ยงฝากเลี้ยงสัตว์นะครับ นี่ครับมาดูนะครับมาดูมาตรการนะครับมาตรการ ผ่อนผัน6กิจการกิจกรรมเริ่ม 3 พฤษภาคมนี้ 1 นะครับ 1 ก็เป็นตลาดสดตลาดนัดตลาดน้ำ ชุมนุมถนนคนเดินแผงลอยเริ่มได้แล้วนะครับ 2 ก็ร้านจำหน่ายอาหารครับร้านอาหารทั่วไปเครื่องดื่มขนมหวานไอศครีม นอกห้างนะครับ ริมทางเดินรถเข็นหาบเร่ไปนั่งกันได้ละครับไปนั่งกันได้ละ 3 นะครับกิจการค้าปลีกส่งซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านสะดวกซื้อมีที่นั่งยืนรับประทานอาหาร คน เร่ขายอุปโภคบริโภคขายสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ร้านค้าปลีกขนาดย่อยค้าปลีกชุมชนครับ 4 นันทนาการนะครับกีฬานันทนาการ กิจกรรม ในสวนสาธารณะ สนามกีฬากลางแจ้งนะครับ 5 ตัดผม ร้านตัดผมเสริมสวยเฉพาะตัดสระไดร์นะครับตัดสระไดร์ แล้วก็อื่นๆนะครับก็มี 6 นี้ก็คือ ร้านตัดขนสัตว์และรับฝากเลี้ยงสัตว์ครับ 6 กิจการกิจกรรมนะครับ เริ่มวันที่ 3 ครับทั่วประเทศก็ขอแสดงความยินดีกับ 6 กิจการนี้ด้วยนะครับแล้วจะได้ หายใจหายคอกันคล่องขึ้น นะครับก็ ขอเปิดแล้วก็ขอให้ลูกค้าเยอะๆกันนะครับผมก็จะได้ไปตัดผมบ้างนะครับ นี่ฮะยาวพอสมควรละ ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ขอให้ กิจการทั่วประเทศนะครับ ได้ขยับขยาย ได้ ผ่อนคลาย จากความ ทุกข์ลำบากที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนกว่าที่ผ่านมานะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ